รถไฟอันไหนครับ รถไฟปูนปูนเก่งมากรู้หมดเลยไหนโอ้รถไฟอันนี้เหรอครับ เก่ง โอ้โหโอ้โหเขาภูมิใจมากเลยนะโอ้ Wheel on the bus เหรอ โอ้ Wheel on the bus ขับรถขับรถขับรถซ้ายขวาซ้ายขวาเก่งเก่ง
อันไหนรถป๊าป๊านะอันไหนรถป๊าป๊า
อันไหนรถป๊าป๊าชี้ใหม่สิอันไหนรถป๊าป๊าเก่งมากรถป๊าป๊าอันไหนเฮลิคอปเตอร์อันไหนเฮลิคอปเตอร์เจอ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 เฮลิคอปเตอร์อันไหนครับ อันไหน เก่งมากเฮลิคอปเตอร์และอันไหน boat เรือ เก่งมาก อันนี้เรือนะครับ อันไหนรถพร้อม อันไหนรถพร้อม พร้อมชอบรถคันไหน คันไหนรถพร้อมพร้อมครับ คันนี้เหรอ คันนี้เหรอ อันคันไหนครับพร้อมคันไหน
อ้าว
คันนี้ จริงเหรอ ไหนรถมามีอันไหนรถมามี รถมามีอยู่ไหนครับ คันไหนให้ให้มามีขับคันไหน โอ้
ไม่อะไม่ขับรถตู้เลยเหรอ
ให้มามีขับรถตู้เหรอ
อันไหนรถพร้อมๆครับรถกอล์ฟอันไหน รถพร้อมๆอ่ะ
รถกอล์ฟไหนที่พร้อมนั่งทุกวันอันไหนครับ เก่งมาก อันไหนเรือเรือ พร้อมเคยนั่งเรือไหนนะใช่
ยอช
พร้อมเคยนั่งยอชต์แล้ว เก่งๆเลย
อ๋อ
คราวที่แล้วพี่เนทก็ไปนี่แหละ
ไป
เออไปด้วยกัน
อยู่นั่นนะพัทยานั่นนะ
อืม
อืม
เดี๋ยวพร้อมจะขึ้นเครื่องบิน อันไหนครับ พร้อมจะขึ้นเครื่องบินอันไหนครับ
อันไหน airplane ครับ
Airplane โอ้โห หน้าตาคล้ายกันหมดเลยพร้อม
ใน airplane
อันไหนเครื่องบินอันไหนครับ อันไหนเครื่องบิน อันไหนพร้อมขึ้นอันไหน
พร้อมชี้ก่อนพร้อมชี้เลย
โอ้
อ๋อ
airplane
เก่งมาก
เอามือมาพี่เนตเอามา
อ๋อจะให้พี่เนตจิ้มด้วยอัน
เออ ค่ะนี
อันนี
นี้ อ๋อ สอน้พี่เนตด้วย
ค่ะ airplane ใช่ไหมครับแล้วมันเหมือนกันเนาะ
อ๋อ airplane
เออเออเอามา โอ้ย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 อย่ามานั่งตักอีก
โอ้โหต้อง
คุณหนอนั่งตักด้วยเหรอ
ตากเลยเหรอ
อือหือไหนให้ชี้กันไหน
ขนาดนั้นเลยเหรอลูก
อ่า อันนี้รถอะไรนะกระเช้าลอยฟ้าเหรอ คนเข้าไปอยู่ในนั้นก็ลอยไปเลยเหรอ
อันไหนบอลลูนพร้อมรู้จักบอลลูนไหมครับ
ไหน
ไหน
บอลล
บอลลูน
บอลลูนอันไหูนครับบอลลูน
น
อืมอืมไหนบอลลูนอยู่ไหนเออไหน
เออบอกหน่อยอันไหนบอลลูน
อันนี้
พร้อมรู้จัก
พร้อมไม่
ครับ
ไหม
ไหนพร้อม
รู้จักพร้อมยังไม่รู้จัก
ยังไม่รู้จักเหรอ
ๆอื
this one balloon
มนี่บอลลูน
hot air balloon yes
เออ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 สบายก็ต้องขย่มด้วย อืมอืม
เออ
อืมมามา